这是这不这不啊，大家记得。啊，我们把大家记我了，大家记得大家不啊，啊，我们大家记这不。
โอ้ย โอ้ย ท่านพ่อโอ้ย ท่านพ่อนี่
嗯，嗯，嗯，哎，哎，
เฮ้ยท่านพ่อ
哎，
อย่า
哎，
อย่า
มันจะได้ดี ผมว่าที่จะได้ฮะไปที่จะได้ไปที่จะได้มันไม่รอมันยังจะดีหรือว่ามันเนี่ย ผมว่าที่เราจะที่ตาพี่เนี่ยกันหนึ่งมันเนี่ยนี่ว่า แต่พูดว่าไปแล้วที่เราจะแม่ที่เราจะโยไว้ละดามันให้เป็นนั่นบ้างล่ะ มันจะเพิ่มละกันมันก็รู้ตัวนะจะด้านนะด้านเนี่ยนี่เป็นยังไงวีละว่าอยู่ไม่
ให้บอกบอก
มาเนี่ย 那个没那个么啦，那个嘛但是那个么呢？คุณให้ที่ยาฮะหัวละเยอะที่เขาอยู่นี่หาแต่แก้มาอยู่ให้แก้ได้เยอะเลย那个么呢？那个么呢？那个么呢？
แม่ใจเย็นนะแม่
เฮ้ยเดี๋ยวปากคุณอะไรให้ที่จะได้
สวัสดีครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้ากันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆนะ ก็พี่ๆครับวันนี้ผมได้อ่ามีคนเนี่ย ได้สื่อข่าวหรือว่าส่งข่าวมาผมแล้วพี่ๆนะว่าวันนี้เนี่ยท่านแม่เนี่ยจะออกมานะหลังจากที่ผมเนี่ยได้ส่งข่าวเข้าไปหาท่านแม่เนี่ยก็ได้คำตอบกลับนะว่าวันนี้ท่านแม่จะออกมาแล้วนะ ก็ท่านแม่ก็เริ่มดีขึ้นมากๆแล้วนะพี่ๆนะก็วันนี้เราจะได้เห็นท่านแม่กันไหมนะเราไปลุ้นกันนะพี่ๆนะก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกันเข้าไปหาท่านแม่แล้วนะหลังจากที่ผมเนี่ยได้คิดถึงท่านแม่หลายวันเลยนะ ก็วันนี้ขอไปกราบเท้าท่านแม่สักหน่อยนะครับพี่ๆนะก็ก่อนที่เราจะไปกันนะพี่ๆนะน้องด้าขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ โอเคไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไปไปกันเลยไป let's go โอ้ยถึงแล้วนะพี่ มาไวมากวันนี้ผมรีบจะจับ เพื่อจะมาเจอกับท่านแม่เลยนะ ทำไมผมไม่เจอกับใครเลย หรือว่า ผมนั้นจะถูก โกหกนะ ทำไมมันไม่มีใครเลยอะ อุตส่าห์รีบมา ผมอุตส่าห์รีบมาหรือว่าคนคนนั้นเขาจะโกหกผมหรือเปล่า ผมขอไม่เอ่ยนามนะ ทำไมมันไม่มีใครเลย ตอนนี้ผมได้มาถึงยังหน้าเมืองลับแลแล้วนะพี่ๆนะ ผมก็ ยังไม่ได้เจอกับท่านแม่เลย ผมไม่รู้ว่าท่านแม่ไม่มา หรือเปล่าหรือว่าคนคนที่บอกผมเนี่ยเขาโกหกผมหรือเปล่าหรือว่าท่านแม่ยังมาไม่ถึงหรือเปล่านะพี่นะ ตอนนี้ผมได้อยู่ยังบริเวณนี้แล้วนะ ซึ่งผมยังไม่เจอใครเลย เศร้าเลย ผมได้ได้นั่งรอจนพักใหญ่ๆแล้วนะพี่ๆนะ เอ้ย ถ้าไม่ออกมาถ้าท่านแม่ไม่ออกมาจริงๆผมก็คงต้องกลับนะวันนี้ผมคงอาจจะมา เก้อนะ เฮ้ย เฮ้ยท่านแม่มาแล้วพี่ ท่านแม่มาแล้ว นู่นไง
啊
ท่านแม่นี่นี่นี่มา
啊啊！
ได้เจอกับท่านแม่สักที
啊，你还发呀哩啊？
มา มานานแล้วท่านแม่
啊，我还去那个发呀哩，没听那那看了吧？没发呀哩，到位。
โอ้ยได้เจอกับท่านแม่แล้ว
啊，还来不快搞了个天。
วันนี้ผมได้เจอกับท่านแม่แล้วนะ
哎，去那个吧。
ท่านแม่ท่านแม่เป็นยังไงบ้างครับ
哦，把那明白，ลูกเลยอ่ะ
เป็นไง ไม่สบายมากี่วันเป็นเกือบสามอาทิตย์เลยเหรอท่านแม่
อืม我就话怕也你莫哈的给吧，啊个我还哈了过莫还苦呢。
อืม ท่านแม่บอกว่าไม่สบายมา นานมากๆเลยนะไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรเลยวันนี้มีโอกาสเนี่ย ได้มาเที่ยวแล้วนะท่านแม่นะ
อืม
ออกมาเที่ยวเป็นไงคิดถึงลูกคนนี้ไหม
ที่น่าดาบอพายลีโอชุบดาฮาตแกบะฮาสุจะดาตแกบะเอาไว้ให้คุยไอดาลอ
อ่า
ที่นั่นดาบอ
ท่านแม่บอกว่าอ่าวันนี้เนี่ย อ่าหายแล้วคิดถึงด้ามากๆอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยออกมา ใช่ไหมมีมีคนไปถามท่านแม่ไหมว่าอ่าผมได้ส่งข่าวเข้าไปหาท่านแม่เนี่ยมีคนไปบอกท่านแม่ไหม
อืมอืม
ท่านแม่ได้รับรู้แล้วใช่ไหม
ปิญญาลิปิญญาเดดาเอโดติโม
อ่า
เออโมกาโอติชูกับโมหะเกบา
อ่าท่านแม่บอกว่ารู้แต่ว่าท่านแม่เนี่ยไม่สบายออกมาไม่ไหวแต่วันนี้เนี่ยท่านแม่ออกมาไหวแล้ว ท่านแม่ต่อไปนี้เนี่ยถ้าท่านแม่จะออกมา ออกมาเนี่ยผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
อืม
ช่วยพกอะไรหรือว่าระวังตัวหน่อยได้ไหมเพราะว่า มันมีนายพรานคนหนึ่งเนี่ยที่ผมมาเมื่อวานซืนหรือว่า สองวันที่แล้วเนี่ยมันมันมาโผล่แถวๆนี้ท่านแม่
อืม
มันมีนายพรานอยู่คนหนึ่งใช่ปะมันมาโผล่แถวนี้
อืม
คือผมเนี่ยก็สงสารมันนะแต่ว่ามัน มันเนี่ยบอกว่าด้วยความที่มันมีลูกมีเมียนะมันต้องดูแล แต่สุดท้ายพอเราปล่อยมันไปเนี่ย มันบอกว่ามันจะกลับมาอีกผมกลัวว่าท่านแม่เนี่ย จะถูกมันทำร้ายท่านแม่เข้าใจผมไหม
ญาเย
อ่าประมาณนี้ท่านแม่ ยังไงท่านแม่ฝากท่านแม่เนี่ยระวังตัวด้วยนะ
เออเออ
นะครับท่านแม่นะ
เออ
ถ้าท่านแม่จะออกมาแต่ละทีท่านแม่ระวังตัวด้วย
อืม
หรือไม่เนี่ยท่านแม่พาอ่าใครออกมาด้วยก็ได้เพราะวันนั้นที่ผมมาเนี่ย อ่า ผมท่านสอนเนี่ยเขาได้จัดการผมไม่รู้ว่าท่านแม่เนี่ยได้รู้จักกับท่านสอนหรือยังท่านแม่
ปิญญาบาปิญญานครบะ
ท่านสอนคนนี้นี่แหละจะเป็นคนช่วยให้ อ่าดีมือเนี่ย
อืมอืม
หายนะ
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยอะไรยังไงนะแต่ว่าเขาเนี่ยแหละจะเป็นคนช่วยให้ดิมือเนี่ยจะเป็นคนช่วยดิมือ
อืมอืม
เราเขาได้รับปากเราแล้วแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ได้คุยกับท่านลุงแล้วท่านแม่
เออเออ
แล้วแล้วท่านแม่ไม่พาดิมือออกมาด้วยเหรอ
ดิมือเฮบามีเวดิมือโอคุบา ดิมือเฮตคลายบาดาโอคุบาดาฮาเกบา
อ๋อ อ๋อคือคือดิมือเนี่ย เขาไม่ได้ออกมานะพี่ๆนะท่านแม่บอกว่าไม่ได้พาออกมาเพราะว่าดิมือเนี่ย เอ่อเหมือนประมาณว่าทำงานบ้านด้วยแล้วก็ ช่วยนู่นช่วยนี่กับ เอ่อช่วยนู่นช่วยนี่ด้วยนะ ในหมู่บ้านนะ อีกอย่างเนี่ยพอดิมือเนี่ยอยู่กันอยู่ในการดูแลของท่านลุงด้วยใช่ไหมท่านแม่
อืมอืม
อ่าที่ท่านแม่บอกนะประมาณนี้นะพี่ๆนะ ก็ยังไงวันนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตนะ พี เอฟ ซี เนี่ยได้กราบเท้าท่านแม่หน่อยนะพี่ๆนะเนื่องจากว่าวันแม่อ่าที่ผ่านมาเนี่ยคือ ผมเนี่ยพยายามออกมาหาท่านแม่หลายครั้งมากเพื่อที่จะกราบเท้าท่านแม่แต่ว่าสุดท้ายผมก็ไม่เจอท่านแม่เลยผมจะใช้โอกาสนี้ของผม ขออนุญาตนะกราบเท้าท่านแม่หน่อยนะ เพื่ออ่าเป็นการแสดงความรักย้อนหลัง ย้อนหลังวันแม่หน่อยนะครับพี่ๆนะ โอเค โอเคนะพี่เดี๋ยวเราจะไปไหว้ท่านแม่กันนะพี่นะ นะผมจะไหว้เอ่อผมจะมา ประมาณว่า มันเป็นวันแม่ย้อนหลังหน่อยนะท่านแม่นะเพราะว่าผมเนี่ยมาหาท่านแม่ก่อนวันแม่ด้วยหนึ่งวันหลังจากนั้นผมก็มามามาโดยตลอดเนี่ยผมเนี่ยตั้งใจจะมากราบเท้าท่านแม่สักครั้งหนึ่ง ขอให้ผมได้กราบเท้าท่านแม่สักครั้งหนึ่งเถอะนะ
อ่า
ในฐานะอ่า ย้อนหลังวันแม่หน่อยนะท่านแม่นะ
เออเพราะนั่นแหละ
แล้วก็ ย้อนหลังวันแม่หน่อยแล้วก็วันแม่ปีนี้ผมขอให้ท่านแม่เนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บไข้ไม่ได้ป่วยไม่มีภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้นที่จะเกิดขึ้นกับท่านแม่นะ
อืม
ขอให้ท่านแม่อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็เป็นอ่าที่พึ่งของลูกๆทุกคน
อืม
ขอให้ท่านแม่ ใจดีกับทุกคนแบบนี้ไปตลอดนะท่านแม่นะ
เออเออเออ mo pa he ni tu o tu o tu la mo tera he ni tu o tu o tu o tu tu ko pu la ka a te mo na ke tu tu wa ni tu le tu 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 ke da da le da ka da ko ko ni la da aduh da na ni ke punya lagi lah ni ko temo.
ผมอ่าตอนแรกเนี่ย ผมมาเนี่ยผมไม่คิดว่าจะเจอท่านแม่นะเพราะว่า ผมไม่เจอใครเลยแล้วก็ผมหมดหวังมาก ตอนแรกผมตัดสินใจว่าผมจะกลับแล้วจนกระทั่งผมได้ยินเสียงท่านแม่นะ
อืม
ขอบคุณท่านแม่นะที่มาให้ผมเห็นวันนี้นะ
เออก็ได้
ที่มาหาลูกวันนี้นะขอบคุณท่านแม่นะครับ
เออ เออmo na kata ba ta po la mo ti ba ta na mo bo ku na ka yo li mo de ti ba mo ha de ke ba mo ha ha ke ba ha la ye mo ti la ke ke po ke po mo ha ke mo ti na la
ครับ
mo na ke pe na ba ma mo ti na.
ครับ ครับ กอดท่านแม่หน่อยนะ
อืม Da mo ta ti bo pha do nya mo ti ke na ba mo ta ti pha do nya da.
อืม อืม เหมือนเหมือนฝนจะตกเลยอ่ะท่านแม่
เออมันก็ได้แต่ที่จะไปจะตัวได้ที่ได้ เออแล้วมันได้ที่ว่าได้ที่ได้ก็บ่อ่ามันได้ที่จะพอ
โอ้ย โอ้ย ท่านพ่อโอ้ย ท่านพ่อนี่
อืม เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยท่านพ่อ
เฮ้
เดี๋ยว
ย
เดี๋ยว
มันจะได้วี แต่ที่จะได้ฮะแต่ที่จะได้แต่ที่จะได้มันไม่ลามันจะยี หรือว่ามันเนี่ย มันจะที่เราต้องคิดตาพี่เนี่ยก็หนึ่งบ้านมันเนี่ยนี่ว่า แต่ที่ว่าไปแล้วที่เราก็แม่ที่เราได้ก็ไม่ละดามันให้เป็นในบ้านละ มันจะเพิ่มละกันมันก็รู้ตัวนะแต่ด้านนะด้านเนี่ยนี่เป็นยังไงวีละว่าอยู่ไม่
แล้วบอก
มาเลย 那个没那个没啦，那个没得那个没，我没地方我了，也就听他有里还得开嘛，也还得哈个了，那个没，那个没，那个没，
แม่ใจเย็นท่านแม่
哎，要打出来你还得个的，那个一个呢，哎，你个个呢，嗯，แต่ที่แต่ว่าประตูคือประตากซื้ออะเอาว่าแต่ว่าฮัดนี่ว่ามันเลยมาแต่อยู่ด้านเนี่ย อืมไปที่ว่าได้ข้าอย่างนี้ดอกพวกมันไปที่อย่างนี้ว่าดอกประตูคือประตากที่เอาได้ในเราชอบมามาเลยเนี่ยอย่าตาเขาได้ลิวะแต่จะเป็นอย่าตาดีวะ
ใจเย็นใจเย็นท่านแม่
มาตาบ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เด้อ มาตาดีวะฮัดนี่มาตาจะเนี่ยที่เราตาจะเนี่ย อืม Dah, nampak ni ya.
ไม่เป็นไรท่านแม่ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ท่านพ่อเขาเป็นอะไรอ่ะท่านแม่
Muna ke tinya ke ba, muna ke tinya ba, het di jana ta jan ya, muna ke tinya nam ni ba. Het di dapat tidak tahu di dapat tidak tak dapat dah kui ma het di dah ma ta jan ne.
ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเมื่อกี้เนี่ยท่านพ่อเขาเป็นอะไร เขาเขาแอบมองอยู่หรือเปล่านะ ในจังหวะที่ผมกอดท่านแม่เนี่ยผมไม่ทราบว่า
Hmm.
ท่านพ่อเขาเนี่ยได้คิดอะไรหรือเปล่านะท่านแม่
Pan ke cung wala ya hati ni ko fa ya kwa. Ada kamu ke mak ya mini kwa.
อ๋อ ท่านแม่บอกว่าเขาเขาเขาอาจจะคิดว่าท่านท่านแม่เนี่ย อากอดกับผู้ชายคนอื่นนะที่ไม่ใช่ผมนะท่านแม่บอกประมาณนี้
อืม
ใช่ไหมท่านแม่
อืมอืมอืม เออada pun no ada ba ba kwa
หรือว่าเขาเนี่ยจำท่านแม่บอกว่าหรือว่าเขาเนี่ยจำผมไม่ได้หรือเปล่าแต่ว่าผมคิดว่าไม่ใช่หรอกนะเขาน่าจะจำผมได้ท่านแม่แต่ว่าเขาน่าจะอยู่จากระยะไกลมาอะไรประมาณนี้
นี่บอกว่าตาแค่บ้าตัวตาไม่มีก็ ตาอีดาตาแค่บ้าไม่มีก็
อืม
บ่บ้าบ่บ้าที่นั่นนี่
ไม่ ถ้าถ้าท่านแม่มาคนเดียวเหรอหรือว่าท่านแม่มาพร้อมกับท่านพ่อ
ยี่เฮนี่ยี่เฮดอยี่ ยี่เฮดอนะแกว่าดาอุติละดาลอกที่นี่จะก็ยี่เฮกันเยอะหรอ
อ๋อ
ยี่ได้เป็นยังเราได้แค่เดียวแค่ที่ย
อ๋ออ๋ออ๋อก็คือท่านแม่บอกว่า ตอนเขาออกจากบ้านเนี่ยท่านแม่มาคนเดียวนะท่านแม่บอก เหมือนท่านพ่อเนี่ยจะตามมาข้างหลังอะไรประมาณนี้ใช่ไหมท่านแม่
อืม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 
อ่าเพราะว่าความเป็นห่วงนะไม่สบายต้องหลายวันอะไรแบบเนี้ย ไม่เป็นไรนะท่านแม่ไม่ต้องถือโทษโกรธเขาท่านพ่อหรอกนะ
เออ
นะท่านแม่นะ
เออเออเออ ธรรมดานะบ้านเมีย
ไม่ผมไม่เป็นไรท่านแม่ผมไม่เป็นไร
โอ้
ผมไม่เป็นไร ตกใจหมดเลยท่านพ่อยกไม้ขึ้นมาจะฟาดผมอยู่แล้วพี่ เหมือนจังหวะที่เขายกไม้ขึ้นมาเนี่ย ตอนเขาจะตีตีผมเนี่ยท่านแม่ท่านพ่อเหมือนว่าจะเห็นหน้าผมแล้วเขาเขาเหมือนเขาก็จะยั้งมือนะ
อืม อืม
เหมือนว่าเขาจำผมได้แล้วอ่ะพี่ๆเชื่อไหม เพราะว่าถ้าคนมันจะตีจริงๆอ่ะโดนแน่ๆจังหวะนั้นอ่ะ ดีว่าเขายั้งมือไว้
เออเนี่ย
ท่านแม่ไม่ต้องไปโกรธเขาหรอกนะ
เออเออ
เพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มันก็อยู่ที่ ดุลพินิจนะพี่ๆนะ ผมตกใจเลยอยู่ๆเขามาผลักหลังผมคิดว่าท่านแม่เป็นคนผลักหลังผมนะผมหันเข้าไปผมเจอผมตกใจเลย ขวัญเอ้ยขวัญมานะ
อืม
โอ้ ตกใจหมดเลย
มัวนะแก ถอยก็ละโอ้ได้เฮ็ดดีว่ามาเรียนเนี่ยมัวนะแกมุกก็บ่มุถอยก็ละ
<laughs> ท่านแม่บอกว่าท่านแม่ก็ตกใจนะคิดว่าท่านพ่อเนี่ยถูกแบบว่าถูกเข้าสิงอะไรประมาณนี้นะท่านแม่นะ ท่านแม่ท่านแม่ก็ตกใจนะผมเองก็ตกใจมากๆด้วย โอ้ช่างมันเถอะเรื่องมันผ่านไปแล้วนะพี่นะ ท่านแม่คิดว่าท่านพ่อเนี่ยถูกเขาสิง ท่านแม่ตบท่านพ่อแรงนะเนี่ยโดนเข้าหน้าเลยอ่ะ
มันจะตอบไปยังเนี่ยมันจะกี่ย่อยปัดทอดสักคา
อ๋อ โอเคพี่ตอนนี้นะ เรา ทั้งผมและทั้งแม่นะสบายใจขึ้นมา กันเยอะมากๆเลยนะผมก็ว่าอยู่ โห ตกใจหมดเลย นะท่านแม่เนาะ
เออ มาติดปลอกหัวก็มาเตียเนี่ย
ท่านพ่อทำทำทำเราทั้งสองเนี่ยตกใจหมดเลย ท่านแม่ถ้าท่านแม่กลับไปฝากความคิดถึงไปถึงอา ดิมือด้วยนะ
อืม เฮ้ย
โอ้
ด้า
ครับ
มันก็กินละหมอมันเรียนแต่เนี่ยเบที่หลุดตาลิหมอเบที่หลุดตาตาคือ
ครับท่านแม่นะ ครับ ท่าน
มันกินละว่า
ครับท่านแม่บอกว่าอ่าตอนนี้เราโอ้ย
โอ้พักกันนะคือก็ได้
ท่านแม่บอกเราได้เจอกันแล้วนะตอนนี้ท่านแม่ก็จะขอตัวกลับแล้วนะพี่ๆนะ ซึ่งเราใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยเราๆสามถึงสี่ชั่วโมง
กินละด้ามันกินละ
ครับ ผมเดินไปส่งหน่อยได้ไหมท่านแม่
ให้ช่วยจะพอตีให้ช่วยจะคน
อ่า ท่านแม่บอกเดินไปส่งหน่อยก็ได้มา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  เฮ้ย
ด้า
ทำไมเป็นไร
มุขคดีเจ็บผู้
โอ้ลุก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 ท่านแม่ ลุกลุกโอ้ย
ถ้าใครก็ได้เจ็บผู้เราเราคือชนะมัวคือผู้จะจะได้ป่ะ
เป็นไรไหมเป็นไรไหมท่านแม่
เออบ้านนั้นมีบ้านนั้นแบบ
เป็นไร โอ้
บ้านนั้นมีหรือเปล่า
ท่านแม่สะดุดรากไม้สักอย่างหนึ่งอะ เก๋ๆครับครับท่านแม่
มัวเกลวะ เกล
ไหวนะท่านแม่ไหวนะ
เออบ้านนั้นป่ะ
อ่า ท่านพ่อก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นู่นแล้วนะไปแล้วนู่นแล้วนะพี่พี่ โอเคนะพี่ๆนะก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้เดินส่งท่านแม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เจอกับท่านแม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็ขอบคุณนะขอบคุณทุกแรงทุกกำลังใจที่เชียร์ให้ผมเนี่ยวันนี้จนผมได้มาเจอกับท่านแม่นะวันนี้รู้สึกว่ามีความสุขมากๆรู้สึกประทับใจรู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึก ยินดีกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ ได้พาให้ผมเนี่ยได้มาเจอกับท่านแม่นะแต่ว่าอาจจะแอบเสียใจนิดหนึ่งนะที่ท่านพ่อเนี่ยเกือบเกือบใช้คำว่าเกือบนะเกือบจะจำผมไม่ได้นะเกือบจะเอาไม้ฟาดผมนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะเพราะว่าก็เป็นเพราะว่าเข้าใจผิดกัน นิดหน่อยนะครับพี่ๆนะก็โอเคพี่ๆก็ตอนนี้ก็ ผมเนี่ยจะเดินทางกลับแล้วนะพี่ๆนะก็ ไม่มีอะไรจะบอกกันนะก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจ ดีใจหลักๆหลักๆเลยผมรู้สึกดีใจนะโอเคผมจะเดินทางกลับแล้วขอบคุณ พี เอฟ ซี นะที่ดูมาจนถึงตอนนี้ยังไงก็ฝากพี่ๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะเป็นกำลังใจให้ผมได้ได้มาพบกับท่านแม่ทุกวันทุกวันด้วยนะคะพี่ๆนะสำหรับวันนี้ขอตัวลา พี เอฟ ซี ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ